สวัสดีนะคะฉันชื่อนกแก้วทองนุ่มค่ะชาวบ้านเรียกฉันว่าป้าแก้วค่ะ แก้วเป็นอทลเทศบาลตำบลรางหวาย เปียกนะคะป้าแก้วพูดเองนะคะนี่เทใส่อย่างนี้เลยเดี๋ยวดอกไม้มันจะงามค่ะ
อืม
เราเก็บไว้เรียบร้อยสะอาดเห็นไหม ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรปึ๊บปิดนะเรียบร้อยนะดอกไม้เนี่ย ช่วยพวกทั้งหลายขวดเหล้ามีประโยชน์นะจ๊ะใส่หน่อไม้ได้นะจ๊ะใส่หน่อไม้ดองก็ได้ไปใส่น้ำมักก็ได้ห้ามทิ้งเด็ดขาดขวดมีประโยชน์จ้าเอาไปปลูกดอกไม้ก็ได้นะจ๊ะ ห้ามทิ้งเด็ดขาด อันนี้ผลงานของป้าแก้วทำจากเส้นผ้าคือว่าทำทุกเรื่องตะกร้าตะแกรงทำทุกอย่างอะไรต้นทำหมดทุกเรื่อง ได้ตังค์ทุกอย่าง ถ้าเรียนโปรทานให้ลูกให้หลานเนี่ย พักได้ใครซื้อลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกก็เก็บกันไว้ มาทำเลี่ยนโปรทานได้ ทำง่ายมากเลยใครทำไม่ได้เดี๋ยวป้าแก้วทำเองไว้สำหรับยกออกกำลังกายแค่นั้นเนี้ยคือว่าไปล้มมาแค่หักก็ค่อยชั่วคอยเดี๋ยวจะทำตะกร้าตะแกรงได้ทุกเรื่องค่ะใช้จากเศษถุงกาแฟนะคะใครกินกาแฟเลือกก็เก็บไว้ค่ะถ้าอยากมาหัดที่เทศบาลได้ค่ะเดี๋ยวเทศบาลเขาจะสอนให้ก็มีครูนะตะกร้าไหว้เทียมค่ะมัน พลาสติก รีไซเคิลจากโรงงานมาทำเป็นไหว้เทียมก็มาทักตะกร้าได้ค่ะอันนี้ป้าแก้วไปขายเทศบาลเทศบาลก็รับซื้อป้าแก้วมีสมุดธนาคารในเนี้ยได้ขายได้เรื่อยได้เงินมาเรื่อย สามารถใช้จ่ายได้แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็พอค่าได้เนี่ยขยะอันตรายต้องใส่ถังสีแดงนะคะเพราะว่าพวกหลอดไฟพวกไอ้พวกนี้ต้องใส่ถังรูปที่นี้ค่ะต้องแยกให้ถูกนะคะขยะ เนี่ยวัตกรรมของป้าแก้วนะคะเนี่ยทำเองเวลาจะใส่อะไรก็มีที่กรองจานเก้าไม่ดีพอยกขึ้นมาแล้วนอนตัวเท่าแค่ทีนี้สามารถกรองขยะได้ แล้วก็นี่เปิดปิดได้นี่เวลาจะเอาน้ำมักก็นี่ง่ายมากเลย สะดวกสบาย ยังพวกไม่มียังถึงได้เป็นแบบนี้ โอเคนี่อันนี้ นอนตัวเท่าแค่จริงนะไอ้ม้อยนี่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  นี่ ตัวใหญ่จริงๆขอบคุณทุกๆคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้ป้าแก้วอะค่ะขอบคุณมากที่เจ้าดูป้าแก้ว TikTok โน่นนี่นั้นนะ ขอบใจมากนะถ้าสนใจอะไรก็มาปรึกษาป้าแก้วได้นะคะ อยากได้ดอกไม้ช่วยก็มาเอาแจกฟรีไม่ต้องซื้อค่ะ